ສະບາຍດີ ມາພົບກັບສຸກວິສອນ ເພຈສຸກວິສອນຕະຫຼອດเมืองไทยเนาะ มื้อนี้ສຸກວິສອນເອງกะมีโอกาสได้พามาเที่ยวเนาะ ก็คือพามาเล่นเด้อ พามาเล่นอันหาดบางเสร่เนาะ อยู่อ่าพัทยาจังหวัดชลบุรีเนาะ ก็คือมื้อนี้กับบรรยากาศตอนเช้าเนาะก็กำลังดีเด้นี่น่ะ อ่าก็คือสิมาเก็บภาพสวยๆงามๆตอนเช้าเนาะ พอดีอากาศกำลังดีตอนเช้า คนกำลังเริ่มมาท่องเที่ยวกันเนาะกำลังเริ่มคึกคักเลยแหละตอนนี้ อ่า แล้วก็สิพามาเบิ่งอันวิวเนาะวิวทะเลอยู่นี่เนาะ แล้วก็หาดหาดเนาะเบิ่งเรือเบิ่งหยังเนาะไปะไปเบิ่งนำสุกวิสอนเลยเนาะไปะ ทะเลเนาะตอนเช้าอากาศดีหลายเนาะก็คือเสียงคลื่นเสียงแม่น้ำเนาะก็กำลังหายใจอยู่แม่น้ำกำลังหายใจ คือแบบอากาศดีอากาศดีหลายเนาะตอนเช้าเนาะคนกะกำลังทะทยอยมาได้นี่คนกำลังเริ่มมาเนาะอ่าตอนนี้สุกวิสอนก็มายืนชมวิวเนาะชมวิวทะเลเนาะอยู่ที่อันหาดบางเสร่ตอนนี้ก็คือชาวประมงเพิ่นกำลังอั่นหาปูหาปลาอยู่กลางแม่น้ำเด้อนี่เห็นบ่เนาะเห็นบ่เรือจะจอดเป็นจุดๆๆๆเพิ่นสิหาปูหาปลาหาหมึกหากุ้งหาไปซะละเนาะก็คือพวกเราได้กินกันน่ะเนาะอยู่กลางแม่น้ำแดดกำลังดีเลยเนาะนี่เนาะขี่เรือบ่มื้อนี้นี่น้องว่าเดินอยู่ชายหาดนี่จะโอเคกว่านะน้องว่านะเนี่ยน่ะเดินอยู่จุดนี้มันจะโอเคกว่าอืมอุ๊ย อ่าตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปงามอีกจุดหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเรือจำลองอยู่ทางหลังเลยเนาะก็คือมารับวิวตอนเช้างามๆเลย คืออากาศตอนนี้เนาะแล้วก็บรรยากาศอากาศแล้วก็เป็นวิวสวยๆงามๆเนาะกำลังเห็นเรือกำลังสิออกไปเขาเจ้าสิไปดำน้ำกันเด้นี่เนาะแล้วก็มีเรือชาวประมงกำลังหาปลาแล่นหาปลาเรือจอดเทียบท่าเนาะมีภูเขาเป็นเสียงคลื่นทะเลรู้สึกว่ามันโอเคมันมันโอเคอะเนาะมีความสุขแล้วก็มันสดชื่นแล้วก็ท้องฟ้าแบบฟ้ากำลังเปิดเนาะกำลังงามแบบนี้เนาะอ่าก็คือผู้ใดสิมาเก็บภาพตอนเช้าก็คือมาเก็บได้เลยเนาะก็คือแบบงามถ่ายรูปตอนเช้าและทางหลังก็เป็นเรือจำลองของเรือจำลองเพิ่นปะเพิ่นจอดไว้เนาะเราก็มาเก็บภาพสวยๆงามๆเลยนะมันมีมุมหลายๆอย่างเนาะมีมุมหลายหลายมุมเนาะให้เราได้ถ่ายภาพเนาะก็คือโอ้ฝั่งนั้นเราแนมไปมันจะเป็นพัทยากลางเด้อค่ะแม่นบ่พัทยากลางก็สิแนมไปเห็นวิวทางฝั่งนั้นเนาะแต่กลางคืนมาก็จะเป็นไฟมีแต่ไฟแสงสีเพิ่นเนาะมันก็จะมีแต่ตึกงามสวยงามตอนนี้สุวิสอนกำลังสิย่างไปเบิ่งรูปปั้นไปบอนปลาโลมาตอนนี้อากาศกำลังงามเลยเนาะอากาศอุ๊ยอากาศกำลังดีท้องฟ้ากำลังแจ่มใสย่างลิ้นก่อน อุ๊ย ตอนนี้ มุมนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเนาะ ไฮไลท์อีกมุมหนึ่งเนาะ ที่ว่ามาฮอดปึ๊บก็ต้องได้ถ่ายรูปเนาะ คือเป็นรูปปั้นของปลาวาฬ อ่า ก็คืออยู่ทางหลังของสุขวิสอน อย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้ก็คือมายืนอยู่จุดนี้กะ ภาพทางหลังงามกว่าเนาะ งามกว่าคนทางหน้าเนาะ มาเบิ่งหาด หาดบางเสร่เนาะ อยู่จังหวัด อ่า ชลบุรีเนาะ ก็คือมื้อนี้กะอากาศดีหลายเนาะ ก็ช่วงแลงๆเย็นๆแล้วเนาะ ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวเนาะ เพิ่นกะ มาพาครอบครัว พา ลูกหลาน พาเด็กน้อยเนาะ ก็คือพากันมาเล่นมาหยังเนาะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเนาะ มีโอกาสพามา เบิ่งวิวชมวิวตอนแลงๆเนาะ ก็คืออากาศก็ดีเนาะ อากาศอากาศดีหลาย อ่า เบิ่งวิวนำกันเลยเนาะ เบิ่งวิวกับสุขสอนเด้อ มื้อนี้เด้อ อุ๊ย เริ่มลึกขึ้นลึกขึ้นแล้วเด้อนี่ นี่ เริ่มลึกขึ้นลึกขึ้นนี่ หึ